สวัสดีครับ เข้าสู่คลิปที่ สี่ แล้วนะครับสำหรับห้องติวอัตนัยโดยปลัดเอดนะครับ วันนี้เราไปขึ้นหน้าที่ หกสิบสอง นะครับ ท่านเปิดตำราหน้าที่ หกสิบสอง เป็น chapter สาม นะครับ วิธี การออกข้อสอบ และวิธีการตรวจ ให้คะแนน สไตล์มมหิดลนะครับ ในการสอบครั้งที่สอง สอบเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วิธีการออกข้อสอบสนามสอบมมหิดลนะครับ เขาใช้เทคนิค แยก ให้เราตอบเป็น สาม ประเด็น ประเด็นละ สิบ คะแนนนะครับ เพื่อที่จะให้ง่ายแก่คนตอบ และง่ายต่อคนตรวจด้วยนะครับ เนื่องจาก ปัญหาใน การสอบครั้งแรกที่มธรรมศาสตร์เนี่ย นะครับ ก็ มันเขียนไปคนละทิศละทางนะครับ เขาก็เลย ทำให้มันตรวจง่ายขึ้นนะครับ ในครั้งนี้โดยการแยกเป็น สาม ประเด็น นะครับ แต่เดิมทีของมธรรมศาสตร์เนี่ย มัน สี่สิบ คะแนน ใช่ไหมครับ อัตนัยนะครับ สี่สิบ คะแนน แต่ปรนัย หกสิบ ข้อ หกสิบ คะแนน แต่พอมมหิดลเนี่ย ลดคะแนนของอัตนัยลง คืออัตนัยเหลือ หนึ่งข้อเนี่ยเหลือแค่ สามสิบ คะแนน นะครับ แล้วไปเพิ่มจำนวนปรนัยให้เป็น เจ็ดสิบ ข้อ เจ็ดสิบ คะแนนนะครับ ดังนั้นวันนี้เรามาดูอัตนัยที่เขาแยกเป็น สาม ประเด็นเนี่ยเพื่อที่ให้ตรวจง่าย เป็นประเด็นละ สิบ คะแนน สิบ คะแนน สิบ คะแนน ทุกคนที่เข้าสอบ ของมมหิดลต้องตอบ ตาม สาม หัวข้อหลักนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะได้คะแนนตามนี้นะครับ ห้ามหลุดกรอบออกไปจากนี้ ถึงแม้คุณจะเก่งปานใดก็ตาม คุณตอบนอกเหนือจากนี้คุณก็จะไม่ได้คะแนนนะครับ เพราะนั้น หนึ่ง คุณต้องตอบ หลักการแนวคิดและทฤษฎีหรือระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง สอง คุณต้องตอบการนำไปปฏิบัติ หรือขั้นตอนการดำเนินการนะครับ สาม ท่านต้องตอบการกำกับติดตามและประเมินผลนะครับ ต้องเป็นแพทเทิร์นนี้เหมือนกันหมดก็คือ ทุกตำแหน่งทุกสายงาน ต้องตอบแบบนี้ไม่ว่าคำถามจะเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งผมก็ตลกดีเหมือนกัน เพราะว่าบางคำถามเนี่ยมัน มันไม่น่าจะมาแตกเป็น สาม ตัวนี้ได้ นะครับ เดี๋ยวท่านดูดูไปจะรู้ว่าบางข้ออย่างเช่น เขาอยากจะออกข้อสอบเรื่องพรบอำนวยความสะดวกอย่างเงี้ยนะครับ ท่านท่านมี วิธีการยังไงจะ ทำให้ ทำให้พรบอำนวยความสะดวกเนี่ยเอาไปใช้ได้จริงอย่างมีประสิทธิภาพอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ให้เขียนอย่างเงี้ยนะครับ นำไปปฏิบัติกำกับติดตามประเมินผลนะครับ ก็ ถ้า รู้เทคนิคการทำก็พอได้อยู่นะก็พอก็พอไปได้อยู่ นะครับ โอเคนะครับต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำถามอัตนัยนะครับเช่น คำถามของปลัดเทศบาล และปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลระดับกลาง นะครับ ซึ่งผมเข้าไปสอบอยู่ด้วยเนี่ยเขาถามว่าในการจัดทำร่าง งบประมาณรายจ่ายประจำปีท่านจะมีท่านมีวิธีการอย่างไรให้การจัดทำร่างงบประมาณ รายจ่ายประจำปีมีประสิทธิภาพ และ ที่จริงประสิทธิภาพประสิทธิผลและเกิดความเรียบร้อยนะครับผมอาจจะ พิมพ์ตกไปนิดนึงแต่เนื้อหาใจความ ประมาณนี้แล้วก็ต้องตอบ สามประเด็นนี้นะครับ ส่วนคนที่สอบปลัดเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลระดับต้นนะครับ คำถามก็แตกต่างไปท่านจะมีวิธีการบริหารจัดการขยะ ในพื้นที่ของท่านอย่างไรนะครับใครเป็นปลัด ต้นนี่นะครับ โชคดีไปขยะมันเคยออกสอบมาแล้วท่านก็ต้องซ้อมเข้าไปแล้วท่านรู้หมดละ สาม อาร์ เอส ก็ดีต้นทาง กลางทางปลายทางก็ดีนะครับอถลก็ดีนะครับ ถังขยะเปียกก็ดีนะครับท่านเรียนรู้ไปหมดแล้วนะครับถ้าใคร เตรียมพวกนี้ไปนะครับแต่ครั้นี้มัน วิธีการตอบอะมันมันจะไม่เหมือนกับธรรมศาสตร์ละนะครับ เพราะไม่ให้โดนเขาให้ตอบอย่างนี้ นะครับ แต่ ธรรมศาสตร์เนี่ยนะครับใครจำ wording อะไรได้มากที่สุดเนี่ยนะครับ มันก็ จะได้คะแนนเยอะแต่ ไอตัว ของมหิดลเนี่ยมันมันแถมตัวนี้มาด้วยเห็นไหมครับการกำกับติดตามประเมินผลซึ่งในตัวของธรรมศาสตร์ไม่มีนะครับ ถ้าใคร จำแพทเทิร์นของธรรมศาสตร์มาท่านก็เอา อันนี้พูดถึงเรื่องขยะนะครับท่านก็เอาเรื่องของ ระเบียบกฎหมายเนี่ยมาใส่ได้ว่าเรื่องพรบรักษาความสะอาดนะเขาว่ายังไงประกาศกระทรวงมหาดไทยเกี่ยวกับเรื่องความสะอาดเนี่ยว่ายังไง อำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นเป็นยังไงใช่ไหมครับเรื่องระเบียบกฎหมายนะครับ แนวคิดและทฤษฎีนะครับ ใน ในม.ธรรมศาสตร์เนี่ยมีคนสอบผ่านข้อสอบขยะของม.ธรรมศาสตร์ที่ ตอบในเชิงคือแบบว่าพี่ท่านนี้เนี่ยเขา ไปทำวิจัยคือไปทำวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาโทเรื่องขยะ นะครับเรื่องขยะพอดีแล้วก็ตอบในสนามสอบธรรมศาสตร์แล้วเขาก็ แล้วเขาก็สอบผ่านด้วยผมก็เลยไปถามเขาไปสัมภาษณ์เขาว่า ท่านตอบยังไง เขาไม่ได้ ใส่ตรงประเด็นอะไร ไม่ได้อธิบายโฟกัสตรง สาม อาร์ เอส อะไรมากมายนะครับ เพราะเขาทำ ทฤษฎีเนี่ย มันมันได้เป็นอีกอย่างหนึ่งเขาเริ่มต้นจากว่า แนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะครับขยะวงเล็บ Waste เนี่ยนะครับ waste เนี่ยครับไอ้ขยะเนี่ยนะครับ อ่า บางบางครั้งท่านก็อ่านว่า waste บางครั้งก็อ่านว่า waste เนี่ยนะขยะเนี่ยครับ หมายถึงนะครับพี่เขาตอบอย่างนี้เลยนะครับ สิ่งที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นทางทฤษฎีของมัน อ่า นะ ดาวิดบอกว่า waste เนี่ยหมายถึงอะไรโรเบิร์ตเนี่ย waste หมายถึงอะไรเนี่ยเขาเขาตอบอย่างนี้ในในสนามสอบ ธรรมศาสตร์ทั้งๆที่ไม่ไม่ตรงธงนะครับก็ได้คะแนนสูง นะครับแสดงว่าเพราะนั้นเราเริ่มจับจุดได้แล้วว่า อาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ย เขาก็จะมีอีโก้ของเขาอยู่เขาอ่านออกนะครับว่าถึงแม้มันไม่ตรงธงที่กรมส่งเสริมสมาแต่ ไอ้เนี่ยเขียนได้ดี เป็นวิชาการดังนั้นสรุปได้เลยว่า ในการสอบที่มอเกษตรอาจารย์มอเกษตรก็มาตรวจนะครับเพราะนั้นท่านก็ต้องเขียนในแบบของ รูปแบบของวิชาการ เหมือนที่ ผมกำลังจะสอนท่านนี่แหละนะครับ คราวนี้ก็ไปดูวิธีการตรวจให้คะแนนอัตนัยสนามสอบมมหิดลเนี่ย นะครับ ประเด็นที่หนึ่งในเรื่องของหลักการแนวคิดและทฤษฎีหรือกฎระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ หลักการเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า principle นะครับแนวคิดเนี่ยเรียกว่า concept นะครับทฤษฎีเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า theory นะครับระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องเราก็เรียกย่อๆว่า law แล้วกันนะครับไอ้สิบคะแนนเนี่ย นะครับ ระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยทาง คณะคณาจารย์ผู้ตรวจของม.มหิดลนะเขาไม่รู้เรื่องหรอกระระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นของ ข้อสอบของปลัดเทศบาลปลัดอบตระดับกลางเนี่ยที่ถามเรื่อง งบประมาณรายจ่ายเนี่ยมันก็ต้องไปพ่วงกับระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณ ใช่ไหมครับตอนนั้นยังเป็น ของปีสองห้าสี่หนึ่งแก้ไขถึงสี่สามอยู่นะครับ ก็ต้องเอาเอาตัวนั้นมาตอบแล้วก็อาจารย์เขาไม่รู้หรอกเพราะนั้น ตรงนี้กรมส่งเสริมต้องต้องส่งธงในเรื่องของระเบียบ งบประมาณให้อาจารย์ท่านด้วยนะครับอาจารย์ท่านก็จะมีระเบียบนี้อยู่ในมือนะครับส่วนแนวคิดและทฤษฎีนะกรมส่งเสริมไม่ต้องไปส่งให้เขาหรอกครับเพราะว่าอาจารย์นะ เขามีองค์ความรู้ในด้านนี้มากกว่ามากกว่ากรมส่งเสริมด้วยซ้ำก็คือเขาจะมีความรู้ในเรื่องของอย่างงบประมาณเนี่ย budgeting หมายถึงอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจารย์เขารู้มากกว่าอีกนะครับเพราะนั้นอันนี้เป็นดุลพินิจของอาจารย์เลยแนวคิดและทฤษฎีเนี่ยมันก็อยู่ที่การท่านจะร้อยเรียงแนวคิดและทฤษฎีเนี่ยกับระเบียบกฎหมายเนี่ยออกมาได้ยังไงนะครับ สิบคะแนนด้วยกัน นะครับ พอประเด็นที่สองเนี่ยอันนี้เนี่ยกรมส่งเสริมไม่ส่งไม่ส่งธงให้ละคณะอนุกรรมการไม่ส่งธงให้กับอาจารย์แล้วล่ะเพราะว่ามันจะเป็นเนื่องจากไอ้ตัวแรกเนี่ย ถ้าตั้งทรงตัวแรกดีไอ้ตัวที่สองในเรื่องของ procedure ก็ดีเรื่องของ practice หรือ implementation เนี่ยซึ่งทั้งสามตัวของภาษาอังกฤษเนี่ยแปลเป็นไทยได้คือในการนำไปปฏิบัติทั้งสามตัวเนี่ยนะครับ มันก็จะมี ทฤษฎีอยู่อันนี้ก็คือ เขาเขาไม่ต้องสอนอาจารย์หรอกอาจารย์ รู้ว่าควรจะให้คะแนนเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็คือมีเบสน้ำหนักสิบแต้ม การกำกับติดตามและประเมินผลยิ่งร้ายนะครับอันนี้เนี่ยคณาจารย์เนี่ยมีความรู้ในเรื่อง monitoring กับ evaluation เยอะนะครับกว่ากรมส่งเสริมอีกนะครับเพราะนั้น ปล่อยให้อาจารย์เขาตรวจไปเลยนะครับอาจารย์เขารู้ สับแสงในพวกนี้เยอะนะครับเพราะนั้นโดยสรุปก็คือ กรมส่งเสริมหรือคณะอนุกรรมการจัดสอบเนี่ยจะส่งไปให้แค่ระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง แค่นั้นแหละนะครับนอกนั้นเป็นดุลพินิจของอาจารย์ทั้งหมด นะครับ ต่อไปคราวนี้เรามาดูหน้าหกสิบห้าต่อนะครับ หน้าหกสิบห้าจะเป็น chapter สี่ละนะครับเทคนิคการทำข้อสอบอัตนัยสไตล์มมหิดลนะครับจริงๆก็ สามารถ เอาไปใช้ในมเกษตรศาสตร์ได้เลยนะครับพอเราเรียนรู้ทั้งธรรมศาสตร์มาแล้วทั้งมหิดลมาแล้วเกษตรศาสตร์นะครับเขาจะถามมาว่าว่ายังไงนะครับ เราก็ตอบได้หมดแหละ จะถามมาแบบ ไม่ต้องแยกประเด็นให้ตอบสามประเด็นตอบรวมๆแล้วก็ตอบได้จะแยกประเด็นมาสามประเด็นแล้วก็ตอบได้หรือ ถ้าเขากำหนดหัวข้อมาใหม่ นะครับอยู่ๆอีก สี่ห้า วันเขากำหนดหัวข้อออกมาว่าหนึ่ง ให้ท่านบรรยายสองให้ท่านสรุปสามให้ท่านจินตนาการให้ตอบสามอย่างเนี้ยอันเนี้ย เราก็ถ้าเขาประกาศมาอย่างเงี้ย เราก็ ยุบแผนการเดิมของเรานะครับ ปรับให้เข้ากับจินตนาการของเขานะนะครับผมก็จะติวให้ท่านให้ตรงกับ ที่เขาประกาศออกมาในเรื่องหัวข้อนะครับเพราะนั้นท่านไม่ต้องเป็นห่วงแต่ตอนนี้ เขายังไม่ประกาศเช่นนั้นออกมาเราก็ติวแบบนี้ไปก่อนนะครับ สี่จุดหนึ่ง นะครับ ถ้าเวลาเราเห็นข้อสอบเนี่ยนะครับ หลายท่าน อาจจะประมาณว่าเขาถามมา แล้วก็ตอบเลยนะครับ ผมขอแนะสไตล์ท่านใหม่ นะครับ อย่าเพิ่งตอบนะครับให้ท่านประดิษฐ์หรือสร้างหัวข้อเรื่องซึ่งภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า topic ขึ้นมาใหม่ นะครับ โดยแปลสภาพมาจากโจทย์คำถามอัตนัยนั่นแหละนะครับเพื่อให้เกิดแนวทางในการตอบคำถามท่านอย่าเพิ่งตอบนะท่านไขมันออกมาก่อนเหมือนกับว่าไขปริศนาออกมานะครับว่าจริงๆโจทย์เขาต้องการอะไร แล้วเราก็แต่งชื่อเรื่องให้มันใหม่ ให้มันดูดีจากนั้นนะท่านจะมีเส้นทางเดิน นะครับ อย่างเช่นนะครับ เรา คำถาม ของ มมหิดลเนี่ยของปลัดเทศบาลปลัดอบตระดับกลางที่ถามว่าการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ย ท่านจะมีวิธีการอย่างไรใช่ไหมครับเขาถามว่าจะมีวิธีการอย่างไรนะครับ ที่จะทำให้งบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยมันมีประสิทธิภาพประสิทธิผลและมันเรียบร้อยด้วยนะครับเรียบร้อยก็คือไม่มีใครมาทักท้วง ไม่มีใครมาก่อวอร์ดมาอะไรเนี่ยมันมันโอเคหมดแล้วนะครับ อย่างเงี้ยตัวเนี้ย บางทีเราอาจจะนึกถึงทฤษฎีการมีส่วนร่วมก็ได้ เห็นไหมครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นทฤษฎีประสิทธิภาพประสิทธิผล ประสิทธิภาพก็คืออะไร ประสิทธิภาพคือประหยัดอย่างเงี้ย ประสิทธิผลก็คือ ทำได้ดีอย่างเงี้ยนะครับ แต่คราวนี้ เราก็ต้องตอบสามหัวข้อนี้ใช่ไหมครับ เราจับประเด็นตีความเรื่องมาก่อนนะครับ เหมือนเรากำลังจะแต่ง จะแต่งนิทาน นิยาย หรือเรื่องขึ้นมาเรื่องหนึ่งเนี่ย แต่ในภาษาวิชาการเขาบอกว่า จะแต่งบทความขึ้นมาหนึ่งบทความ นะครับ โดยท่านจับประเด็นจากนี้นะครับ เราจับประเด็นจากคำสำคัญก่อน keyword นะครับ keyword ทวนอีกที ท่านจะมีวิธีการอย่างไร นะครับคำสำคัญก็คือ งบประมาณใช่ไหมครับ นี่คือ budgeting เนี่ยมัน เป็นทฤษฎีครับ นะครับ กับความมีประสิทธิภาพประสิทธิผลดำเนินความด้วยความ ด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยนะครับ อันนี้มันก็เป็นทฤษฎีนะครับ โจทย์กำลังถามท่านว่าท่านจะกระทำกับงบประมาณอย่างไร นะครับ ที่จะทำให้ งบประมาณในปีนั้นเกิดความมีประสิทธิภาพประสิทธิผลและดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย อันนี้เรามาเรียงใหม่ให้เขา คือเรียงเรียงใหม่ในหัวนะครับ อันนี้อยู่ในขั้นตอนในหัวนะครับ หรือท่านจะเขียนในเศษกระดาษอะไรก็ได้ เพราะใน กระดาษคำถามเนี่ยเราก็สามารถเขียนอะไรไปได้ เราเขียนในกระดาษคำถาม แยก แยก wording keyword พวกนี้ออกมานะครับ เราก็ อย่างของผมเนี่ยผมนึกถึง อย่างเงี้ยครับ ให้ใช้ แนวคิดในเรื่องของตัวแปรต้นตัวแปรตาม ซึ่งเราเรียนกันมาตั้งแต่มัธยมแล้วล่ะ แต่จริงมันลึกซึ้งกว่านั้นก็คือ ตัวแปรต้นก็คือมันจัดทำและบริหารงบประมาณโดยวิธีไหนกันเนาะเนี่ยนะครับ ที่จะทำให้เกิดตัวแปรตามก็คือมันจะต้องมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลและดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย ท่านไขตรงนี้มาให้ได้ก่อน ผมก็ขีดเขียนอย่างเงี้ย เขียนถามตัวเองอย่างเงี้ย แล้วก็ ถามตัวเราว่า เรามีทฤษฎีอะไร อยู่ในหัว พอดีตอนนั้นผมก็เตรียมไปหลายทฤษฎีเลยนะครับ ทั้งทฤษฎีการมีส่วนร่วม ทฤษฎีอะไรต่อมีอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ ไม่รู้จะตอบอะไรเหมือนกัน ก็ไปคิดได้ว่า เออ เอาหลักธรรมาภิบาลดีกว่าเว้ย นะครับ ก็เลยเอาไอ้ตัว Good Governance เนี่ยมาใส่ในเครื่องหมายคำถามเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้น ตัวแปรของผมเนี่ยมันจะกลายเป็นอย่างนี้ครับ ตัวแปรต้นก็คือ ผมจะจัดทำและบริหารงบประมาณ โดยยึดหลักธรรมาภิบาลว่ะ แล้วมันจะเกิดตัวแปรตามแบบนี้เว้ย นะครับ ตรงนี้แล้วผมก็ท่องหลักธรรมาภิบาลหกตัวไปได้ด้วยนะครับ นั้นโอเค แนวนี้ ฉันทำได้ ฉันจะไปทรงนี้ นะครับ แต่คราวนี้บางท่านอาจจะไม่รู้หลักธรรมาภิบาลหรือไม่แม่น จำได้แค่สามตัวไม่ไหว นะครับ ท่านอาจจะเปลี่ยนเป็น การจัดทำและบริหารงบประมาณ แบบมีส่วนร่วมของประชาชนในท้องถิ่น ก็ได้นะครับ เพราะท่านท่องการมีส่วนร่วมอ่ะท่านท่อง participle ไปอ่ะนะครับ หรือ ท่านจะอาจจะท่อง ทฤษฎีอย่างอื่นไป นะครับ ท่านก็ ท่านท่านแม่นเรื่องของพระราชกฤษฎีกาบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีอย่างเงี้ยท่านก็อาจจะว่าการจัดทำและบริหารงบประมาณ ตามพระราชกฤษฎีกาบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีอย่างเงี้ยหรือท่านไม่มีอะไรเลยแต่ดันท่านดันรู้ ระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยวิธีการงบประมาณ ท่านก็อาจจะแต่งชื่อเรื่องว่าการจัดทำและบริหารงบประมาณตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการ จัดทำงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลอย่างนี้ก็ได้นะครับขอให้ตั้งชื่อเรื่องออกมาก่อนนะครับ พอ พอตั้งชื่อเรื่องออกมาแล้วเนี่ย จะได้ topic of story ที่เราจะโม้ขึ้นมานะครับเราจะโม้ขึ้นมานะครับ เราจะโม้ขึ้นมาของผมก็ได้หัวข้อเรื่องก็คือเป็น ธรรมาภิบาลนะครับเป็นพระเอกใช่ไหมครับอันนี้ท่านก็จะ อ่านเองได้นะครับอันนี้ก็จะลึกซึ้งเข้าไปอีกแต่จริงเนี่ยผมบรรยายมาแล้วนะท่านท่าน get idea แล้วล่ะนะครับ พอพอผม get idea ว่า good จะทำงบประมาณแบบ good governance นะ จะทำงบประมาณแบบ good governance นะครับเราจั่วหัวไปก่อนจั่วหัวชื่อเรื่องไว้ก่อน แล้วคราวนี้ เราให้เริ่มต้นด้วยคำนำเสมอนะครับ เพราะในบทความวิชาการเนี่ยมันจะเริ่มต้นด้วยคำนำเสมอท่านไปดูเถอะบทความทางวิชาการของมหาลัยทุกมหาลัยอ่ะเขาจะ introduction ขึ้นมาก่อนก็คือมีคำนำขึ้นมาก่อน นะครับ ก็คือ อ่าที่จริงคำนำเนี่ยท่านเอาไว้เขียนสุดท้ายก็ได้ ข่าวคือเทคนิคก็คือ นะครับคำคำนำท่านก็ไม่ต้องอย่าเพิ่งเขียน ท่านเว้นไว้ครึ่งหน้ากระดาษ แล้วท่านก็เขียน เขียนเขียนอย่างอื่นไปก่อนเขียนหลักการแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องคำนำสามารถเอามาหยอดเขียนทีหลังได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความนำคำนำเนี่ยถ้าใครทำวิทยานิพนธ์มาเนี่ยมันก็ เปรียบได้กับ abstract ครับเปรียบได้กับการสรุปรวมอะไรทั้งหมดมาขึ้นต้นเป็นคำนำไว้นะครับ นั่นคือเทคนิคหนึ่ง นะครับ อีกเทคนิคหนึ่งนะครับไม่อยากติดค้างไว้ไม่อยากเว้นหน้าไว้นะครับ ก็ ด้นสดไปเลยนะครับอย่างตัวอย่างของผมคือจากโจทย์คำถามที่ถามว่าอันนี้อันนี้ที่ผมใส่อย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะ ได้ดู ยาวมันมันนิดนึงนะครับเราลอกโจทย์ไปนะครับแต่ บางมหาลัยเขาก็ไม่ชอบให้ลอกโจทย์นะนะครับอย่างเช่นมสธเงี้ยผมผมเรียนนิติมสธเนี่ยเขาบอกว่า ให้ตอบดุ้นๆ โดยไม่ต้องลอกโจทย์เนี่ยนะครับแต่แต่อย่างมมหิดลกับมธรรมศาสตร์เขาก็ไม่ได้ห้ามนะครับ ถ้าเราเกริ่นนำแบบนี้ล่ะ จากโจทย์คำถามที่ถามว่าท่านมีวิธีการอย่างไร blah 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 เนี่ยนะครับข้าพเจ้าได้พิจารณาถึงนี่นะครับข้าพเจ้าได้พิจารณาถึงดูดีไหม นะครับ ดูดีนะ หลักการแนวคิดและทฤษฎีหรือระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประกอบกับประสบการณ์การปฏิบัติงานจริงเห็นไหมครับ อาจารย์อย่ามาเถียงผมผมปฏิบัติงานจริงด้วยท่านผมมีทฤษฎีด้วยเนี่ยครับขู่เขาไว้ก่อนนะครับ องค์กรปกครองท้องถิ่นปฏิบัติงานมาหลายปีอีกเนี่ยนะครับข้าพเจ้าจึงขอเสนอวิธีการที่จะทำให้งบประมาณรายจ่ายประจำปี เป็นไปด้วยความมีประสิทธิภาพประสิทธิผลและเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยข้าพเจ้าขอเสนอวิธีการเป็นหัวข้อเรื่องว่าการจัดทำและบริหารงบประมาณ โดยยึดหลักธรรมาภิบาลถ้าจบอย่างนี้ยังไม่เท่พอมีวงเล็บ good governance ขึ้นมาทันทีนี้คะแนนออกมาเลยนะครับ คะแนนออกมาเลยเพราะว่าอาจารย์ท่านชอบครับวงเล็บภาษาอังกฤษไปเยอะครับ โดยมีกรอบแนวคิด conceptual framework วัดโซ่นะครับอย่างนี้อาจารย์ยิ่งไอ้นี่ผ่านแน่นอนนะครับดีไม่ดีอ่านแค่นี้อาจารย์กูไม่อ่านต่อละเพราะว่าอาจารย์ต้องตรวจอีกเยอะนะครับอันนี้เอาไปสิบเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวข้ามไปอีกข้อหนึ่งเนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ ผมเคยเป็นอาจารย์ไป ไปสอนเขาเชิญผมไปสอนระดับปริญญาตรีอะไรเงี้ยเขา ผมก็อย่างนี้จริงๆเกินเห็นเห็นเห็นมีทรงอย่างนี้มาแล้วให้คะแนนไปแล้วนะครับกับอีกคนนึงที่เขียนแบบ ไม่ใช่เชิงแบบแบบนี้นะครับอันนั้นก็ให้ห้าแต้มแล้วกันอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเนี่ยนี่คือตัวอย่างของการเขียนมีทรงนะครับ โอเคนะครับและอันนี้มี conception framework อีกก็คือเป็นกรอบแนวคิดอะกรอบแนวคิดก็คืออย่างมันอธิบายตัวแปรต้น ตัวแปรตามบอกว่าหัวข้อเรื่องที่เราจะจัด ทำและบริหารงบประมาณโดยยึดหลักธรรมาภิบาลเนี่ยนะครับ เราจะทำแบบยึดหลักธรรมาภิบาลเพื่อให้เกิดสิ่งนี้ก็คือสิ่งนี้ก็คืออะไรครับสิ่งนี้ก็คือ สิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับโจทย์ก็ถามว่าเราจะทำยังไงให้ไปถึงสิ่งที่โจทย์ต้องการเราก็จะทำตามตัวแปรต้นนี้ไงนะครับก็สร้างกรอบให้เขาดูอาจารย์เห็นตรงนี้แล้วโอ้โหให้อีกจากที่ให้แปดให้เก้าสิบไปเลยเอาพอนะครับ โอเคนะครับ โดยสรุปนะครับเทคนิคเรากำลังจะตอบคำถามโดยแยกอธิบายเป็นห้าหัวข้อคือ หนึ่ง เราตั้งชื่อเรื่องโดยไขออกมาจาก keyword ต่างๆก่อนนะครับ สอง เราเขียนคำนำนะครับได้ประมาณครึ่งหน้าละนะครับประมาณครึ่งหน้าถึงหนึ่งหน้านะครับแต่ก็ แนะนำให้สั้นสักครึ่งหน้าแล้วกันนะครับ ต่อไปถึงจะไปตอบคำถามประเด็นที่หนึ่ง คือหลักการแนวคิดทฤษฎีหรือระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็ประมาณ สองถึงสาม หน้านะครับ การนำไปปฏิบัติหรือขั้นตอนการดำเนินการเนี่ยก็ประมาณ สองถึงสาม หน้านะครับ ตอบคำถามประเด็นที่สามการกำกับติดตามและประเมินผลก็ประมาณ สองถึงสาม หน้านะครับ ก็มันก็จะได้ หกถึงเก้า หน้า รวมอันนี้อีกก็เป็นเกือบจะสิบหน้าแล้วจริงๆแล้วมีข้อที่หกต่ออีกก็คือที่จริงมี conclusion ครับก็คือสรุปซึ่งเราจะได้ นะครับกรณีมันเหลือนะครับ ก็ สรุปนะครับให้มันเต็มไปซะก็สุดท้าย ถ้าท่านเขียนทั้งหมดนี้ก็จะเป็น หก หัวข้อละกันนะครับ โอเค แค่นี้ท่านเริ่มมีความหวังขึ้นมาแล้วยังครับ ส่วนท่านที่ว่า โอ้ มัน มันยากเกินหนู หนูคิดไม่ออก อย่าเพิ่งไปตกใจนะครับ อ่าน เอ่อ บางตัวนะครับ บางตัว เอ่อ ทฤษฎี เดี๋ยวเอางี้ ตอนแรกผมจะ จะแนะนำหนังสือ บอกว่า เอ่อ พูดเกินๆแล้วกันนะครับ ถ้าจะเปิดให้ดูท่าน เอ่อ ถ้าท่านมีทฤษฎีอะไรอยู่ในหัวไม่มาก แนะนำซื้อเล่มสองของผมนะครับ ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทอะ เล่มเหลืองๆอะ ในนั้นมันจะมีทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง ทฤษฎี มี Thailand สี่จุดศูนย์ มี ทฤษฎีการติดตามและประเมินผล อะไรต่อมีอะไรเนี่ย เล่มไอ้เล่มเล่มเล่มสีเหลืองเนี่ย ก็ ก็จำเป็นนะ ถ้า ถ้าท่านคิดว่าหนูไม่มีอะไรอยู่ในหัวเลยค่ะ มัน มันไม่เหมือนอาจารย์ อาจารย์นี่คิดออกสิอะไรเงี้ย หนูคิดไม่ออกเงี้ย ท่านท่านซื้อเล่มเหลืองไปดูอีกเล่มหนึ่ง นะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมจะเอาเล่มนั้นมาโชว์ในในคลิปต่อไป เพราะว่าคลิปต่อไปเราจะอธิบายถึงเริ่มข้อหนึ่งละ ข้อหนึ่งก็คือหลักการแนวคิดทฤษฎี ที่เกี่ยวข้องเนี่ย ผมก็จะเอาเอ่อเล่มหนังสือนั้นเนื้อหามาให้ท่านดูว่าในนั้นมีทฤษฎีต้องต้องจำเยอะ Good Governance ก็อยู่ในนั้น นะครับ Good Good Governance แบบ แบบ แบบคลาสสิกก็คือ หก อย่าง หรือ Good Governance แบบ ของกปล อย่างเงี้ยครับมีนะครับ แต่โอเค คลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ ขั้นต้นนี้สรุปอีกทีก็คือ ท่านตั้งชื่อเรื่องได้ละนะครับ ท่าน ทำคำนำได้ละนะครับ แล้วก็ ท่านรู้โครงสร้างของการตอบแบบ academic article ละว่าว่าต้องตอบหกข้อนี้นะครับ ต้องตอบเรียงไป หกตัวนี้นะครับ academic article เนี่ย ชื่อเรื่องโอเคมันมีอยู่แล้วคำนำโอเคมันมีอยู่แล้ว สรุปโอเคมันมีอยู่แล้วนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยสาม สามตัวนี้อาจจะเปลี่ยนนะครับ ใน ในไอ ในมอธรรมศาสตร์ไม่มีไม่มีสามตัวนี้ใช่ไหมครับ ในมอธรรมศาสตร์เราก็จะเป็นเนื้อเรื่องไปเลย นะครับ หรือมอเกษตรศาสตร์เขาอาจจะไม่ถามสามประเด็นนี้นะครับ เราก็ตอบเป็น เรื่องไปเลย ถ้ามอเกษตรศาสตร์ เป็นปลายเปิดมาเนี่ย เราฝึก สามประเด็นนี้ไปแล้วก็ตอบสามประเด็นนี้เลยนะครับ เพราะมันอันนี้มันเป็น แพทเทิร์นสามตัวเนี่ยมัน มันโอเคอยู่แล้วนะครับ มันโอเคอยู่แล้วนะมันเรียง ตามทฤษฎีนโยบายสาธารณะเลยก็คือไอ้มันเป็นตัวต้น ตัวปฏิบัติการแล้วก็ตัวติดตามประเมินผลเนี่ยมันมันเรียงเป็นวงวงจรของ อันนั้นเลยถ้าจะเทียบไปก็เป็นไอ้ พี ดี ซี เอ เลยนะครับ อ่า พี ดี ซี เอ ก็สอดคล้องกับโจทย์ที่เขามาตั้งนี่เลยก็คือเราอันที่หนึ่งเนี่ยท่านต้องรู้ไอ้ตัวต้นก็คือไอ้แผนการนี้มันออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Plan do check action เนี่ยนะครับไอ้ตัว check กับ action เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ครับการกำกับติดตามประเมินผลเนี่ย do ก็คือเนี่ยขั้นตอนการดำเนินงานเนี่ยเห็นไหมครับเขาเขาเอาทฤษฎีมาจับถึงตีแผ่มาเนี่ยเพราะนั้นถ้ามเกษตรศาสตร์ไม่ถามตัวนี้ท่านก็ตอบแบบนี้ก็ได้คะแนนเพราะว่าท่านตอบในสไตล์ พี ดี ซี เอ นะครับโอเคนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจฟังครับ